การ์ตูน lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนทรงอย่างแบดแต่ผมไม่แซดนะครับ
โธ่โนอา ลูกต้องดูแลบริษัทนี้ต่อ ก็ควรจะแต่งงานแต่งการได้แล้ว
นั่นสิโนอา ลูกจะอยู่เป็นพ่อพวงมาลัยแบบนี้ไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่ครับ การครองความเป็นโสดเนี่ย มันวิเศษจะตายไป ไม่ต้องผูกมัดกับใคร ที่ลูกพูดแบบเนี้ยก็เพราะมัวแต่เจ้าชู้ประตูดิน จนยังไม่เจอคนที่ใช่นะสิ
โนอา พ่อขอยื่นคำขาดนะ ถ้าภายในปีนี้ลูกไม่แต่งงานแต่งการ ทั้งหุ้นแล้วก็บริษัท พ่อจะยกให้การกุศล
เอาแบบนั้นไม่ได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ แล้วภายภาคหน้า ผมจะทำยังไง
คุณท่าทางคงเป็นนักธุรกิจ แน่ใจแล้วนะครับ ว่าจะตัดทรงนี้
<laughs> แน่ซะยิ่งกว่าแน่อะพี่ เอาทรงนี้เลยจัดมา เอาให้แบดแบด
อ่ะเข้าใจแล้วจะเปลี่ยนใจทีหลังตอนตัดไปแล้วไม่ได้นะครับ
ทรงนี้ล่ะ ที่จะเป็น safe zone ให้ฉัน ทรงอย่างแบด ไงเจ้าหมาตะลึงในความหล่องั้นเหรอ นะโนอา นี่มันทรงผมบ้าบออะไรของลูก
ใครเขาเข้าฝันลูกฮะ ตัดทรงเนี้ย สาวหน้าไหนเขาจะยอมแต่งด้วย
ก็นั่นล่ะครับประเด็น พ่อกับแม่อยากให้ผมแต่งงาน ผมก็จะแต่งกับสาวที่รับได้กับทรงผมทรงนี้เท่านั้น
ฟังพ่อนะโนอา สาวๆเขาชอบหนุ่มแบด แต่ไม่ใช่แบดแบบนี้ แบดแบบลุกแท้ๆ
ไม่รู้ล่ะครับ ถ้าคนไหนรับได้ ผมก็จะแต่งกับคนนั้น โอ้ยคุณ ฉันจะเป็นลม
เอาคุณหญิงทำใจดีๆเอาไว้
สวัสดีค่ะ คุณโนอา ทางผู้ใหญ่เขานัดฉันให้มาดูตัว
สวัสดีครับ คุณมลฤดี ตะลึงกับทรงผมใหม่ของผม ขนาดนั้นเชียวเหรอ
แหมตายละ อันที่จริงที่ฉันมาเนี่ย ฉันจะมาบอกคุณว่า ฉันมีคนที่คุยกันอยู่แล้วนะคะ
เอ้าคุณทำไมรีบขนาดนั้นล่ะครับ <laughs> ว่าแล้วสาวๆไม่อินกับทรงแบบนี้ของเขาดีจริงๆ คุณโนอาคะนภาบอกตรงๆนภาไม่อินกับผู้ชายแนวนี้ การดูตัววันนี้ยกเลิกเถอะค่ะขอโทษนะคะที่ทำให้เสียเวลาไม่เป็นไรครับคุณเนี่ยกล้าหาญจริงๆที่พูดออกมาตรงๆ เยี่ยมไปเลยถ้าไม่มีใครยอมแต่งกับเราพ่อกับแม่จะบังคับเราได้ยังไง เฮ้ยฉันไม่ไหวกับลูกชายคุณแล้ว
อย่าเครียดสิคุณ ใจเย็นๆไว้
เลือกผู้หญิงดีๆมาให้ก็ไม่เอางั้นฉันจะสุ่มแล้ว นี่แม่ค้าชื่ออะไรจ๊ะยังโสดไหม ฉันชื่อสาลี่ค่ะลูกค้ายังโสดมีอะไรหรือเปล่าคะดีเลยหนูสาลี่งั้นหนูดูรูปลูกชายฉันหน่อยแล้วบอกมาสิว่ารู้สึกยังไงกับทรงผมมัน โอ้โห แหวกแนวดุดันไม่เกรงใจใครเลยค่ะถ้าเขาจะเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะขอแค่เป็นคนดีในสังคมก็พอ
นี่หนูไม่แอนตี้กับทรงผมของมันจริงๆนะหรอ
ก็ไม่นะคะทำไมเหรอคะคุณนี่ล่ะคนนี้ฉันเลือกคนนี้
แต่งงานกับลูกชายฉันได้ไหม ฉันจะให้หนูเป็นเลขาประธานบริษัทไม่ต้องมาขายข้าวแกงแบบนี้
แต่งงานอย่างนั้นเหรอคะ โถเอ้ยตัดทรงแบบนี้ยังอุตส่าห์มีผู้หญิงรับได้อีกโนอาลูกพูดเองนะถ้าผู้หญิงคนไหนรับได้ก็จะแต่งด้วยงั้นก็ต้องทำตามคำพูด เฮ้ออยากตกถังข้าวสารละสิเธอน่ะ คุณโนอา กรุณาถอนคำพูดด้วยนะคะฉันไม่เคยไปแตะต้องมรดกของพวกคุณฉันรับเงินที่เนี่ยก็ทำงานแลก เชื่อตายละสาลี่แม่ค้าอย่างเธอเคยลำบากก็เลยอยากสบายละสิมากไปแล้วค่ะนี่มันเข้าข่ายดูถูกฉันตายแล้วเจ้าโนอานี่
ปล่อยไปก่อนคุณ อยู่กันไป เดี๋ยวก็ดีขึ้น เชื่อผม
ที่รัก ผมว่านะ ผมจะเลิกไว้แล้วล่ะไอ้ทรงผมเนี้ย เอ๊ะ นึกยังไงคะเนี่ย ก็เพราะว่าจะเป็นพ่อคนแล้วนี่นา ดูสิคะคุณ ฉันเบาใจจริงๆ ที่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นแบบนี้
<laughs> ไงเจ้าโนอา ไหนบอกว่าไม่อยากแต่งงาน แล้วดูลูกตอนนี้สิ
<laughs> จำไม่ได้แล้วแฮะ ว่าเคยพูดแบบนั้นด้วย อย่ามาทำเป็นลืมค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยยังเคยพูดจาดูถูกฉันไว้ด้วยนะ โอ้ที่รัก ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วจ้า สำหรับเรื่องนี้น้องคนขอเนี่ยรอนานมากนะคะ ไม่รู้ว่ายังรอดูอยู่หรือเปล่า เมือง Lovely Sakura ยินดีต้อนรับค่ะ อยากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เลย ถ้าอยากอยู่ร่วมกัน Subscribe และกระดิ่งช่องนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ